คำเตือน คลิปนี้มีเทคนิคการเล่น และคำอธิบายอย่างละเอียด ขอความกรุณาอย่ากดข้าม ดูให้จบก่อนค่อยถามจะได้ไม่ปล่อยไก่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยเปื่อยนะครับ นะครับนะวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมีการอัปเดตนะครับ costume เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับนะ พอดีเนี่ยผมก็นะครับได้รับการอนุเคราะห์มานะครับพอดี ตาต้นนะครับได้ให้ยืมคอร์สมานะครับซึ่งเป็นคอร์สกิจกรรม นะครับหลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับซึ่งคอร์สนั้นก็คือ ตัวนี้ครับนะ ตัวแรกเลยนะครับก็คือคอร์สนะครับกองไฟนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้มานะครับจากการทำกิจกรรมแล้วก็สุ่มมาได้นะครับนะ แล้วก็ตัวที่2ซึ่งก็คือตัวที่เราจะรีวิวนะครับก็คือตัวนี้ นะครับเป็นคอร์สมันเผานะครับมันปิ้งนะครับข้าวโพดปิ้งนะครับนะ ตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับนั่นก็คือ ถ้าเกิดนะครับคุณกิน sweet potato นะครับ sweet potato ก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมถึง 400% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่คอร์ส กองไฟด้วยนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 1,600% เลยครับ นะซึ่งคุณสมบัตินี้จะถูกถอดออกหลังจากจบกิจกรรมนะครับซึ่ง น่าจะอยู่ได้ประมาณ1เดือนครับนะตัวนี้ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับทีนี้ สิ่งที่เราจะ test ในวันนี้นะครับก็คือคุณสมบัติการกิน sweet potato นั่นเองนะครับหรือมันหวานนะ โอเคนะครับทีนี้ตัวทดสอบผม ใช้ Knight นะครับซึ่งเป็น Knight ผม ลดเลือดนะครับแล้วก็จริงๆก็กด skill Frenzy นะครับลดเลือด นะครับแล้วก็แบกน้ำหนักเกิน50ทำให้ HP ไม่เด้งนะครับนะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวผมจะขยายหลอดเลือดนะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนว่า กด1ทีแล้วเลือดเด้งเท่าไหร่นะครับ นะครับผมขยายหลอด HP แล้วนะครับตอนนี้ HP ผมอยู่ที่562นะครับ562นะ ทีนี้เนี่ยผมก็ จะ ใส่คอร์สนะครับเดี๋ยวจะใส่คอร์ส เดี๋ยวผมจะใส่คอร์สข้าวโพดอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วกดนะครับ ผมใส่ เดี๋ยวก่อนสิต้องตอนแรกต้องแบบไม่ใส่คอร์สก่อน เดี๋ยวแบบไม่ใส่คอร์สเดี๋ยวผมกด sweet potato ก่อนนะครับ นะกด1ครั้ง นะครับ สังเกตว่าจะขึ้นมา เท่าไหร่อ่ะ100นะครับ ประมาณ100นะกดอีกอ่ะ นะครับขึ้นมาประมาณ อันนี้จะขึ้นมาประมาณ90นะครับก็แกว่งๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าผม อัพ VIT ด้วยนะครับนะ status อัพ VIT นะครับแต่อัพไปแค่10นะครับมันก็เลยทำให้มีผลเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณน่าจะ100นั่นแหละนะครับ90ถึง100นะครับ โอเคนะครับทีนี้มาดูกันต่อ เดี๋ยวผมจะใส่หมวกนะครับใส่คอร์สนะครับใส่คอร์สนะครับ sweet potato นะครับ นะเดี๋ยวใส่คอร์ส sweet potato ทีนี้นะครับเดี๋ยวก็มาดูกัน ใส่คอร์สอย่างเดียวนะครับใส่คอร์สอย่างเดียว sweet potato กดนะครับจาก700จะเป็นเท่าไหร่700เป็น 1,200 นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ500นะครับนะ ตีกลมๆประมาณ500ถ้าผมกดอีกก็น่าจะประมาณ 1,700 นะครับ 1,600 นะครับ แสดงว่าประมาณ400 500นี่ครับ กดอีกทีนะครับน่าจะได้ ประมาณ 2,100 นะครับ ได้ 2,000 กว่า นะครับ 2,069 นะครับ แสดงว่าประมาณ400อ่ะนะครับประมาณ400นะ กดอีกทีนึงนะครับ 2,590 ประมาณ400ถึง500นะครับแกว่งๆนะโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะอันนี้แบบใส่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะใส่ คอร์สชิ้นเดียวนะครับทีนี้มาดูนะครับถ้าเกิดผมใส่ แบบ ใส่คอร์ส ตัวนี้ด้วยนะครับ นะใส่คอร์สตัวกองไฟด้วยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ กดจาก 2,500 เป็นเท่าไหร่ ปรับนะครับ 2,500 เป็น 4,400 นะครับ ขึ้นประมาณ 1,400 นะครับนะโดยประมาณนะครับ 1,400 4,400 นะครับอันนี้ผมกด ชิ้นเดียวนะกดชิ้นเดียวนะครับ กด 4,400 กดอีกปุ๊บ 4,400ก็เป็น 4,400 บวก อันนี้ประมาณ 1,400 1,500 นะครับนะเพิ่มขึ้นอ่ะ 1,400 1,500 เป็น 5,900 นะครับนะโดยประมาณนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเพิ่มขึ้นจากเดิม ประมาณ 400 500 นะครับใส่ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่าถ้าใส่คอร์สกองไฟเนี่ยเพิ่มอีก น่าจะประมาณ2เท่าเลยนะครับนะก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือมาดูก่อนนะครับไอ้ sweet potato เนี่ยนะครับ sweet potato จะน้ำหนักแค่2เท่านั้นเองนะครับ แถมราคาถูกมากนะครับ แถมราคาถูกมากรู้สึกจะ15เซนนีเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ใส่ช่วงนี้เนี่ยก็จะคุ้มค่ามากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่า ทำเถอะครับกิจกรรมนะ ทำนะครับแล้วก็เอามาใส่ประหยัดได้เยอะเลยครับ นะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะพาไปดูแหล่งที่ซื้อนะครับของเมือง พอนเทล่านะครับเดี๋ยวพาไปดู พอนเทล่าจะอยู่ขายอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ไม่ใช่ว่าขายอยู่ที่ร้าน อะไรล่ะเขาเรียกร้านขาย ยานะแต่ว่าจะขายอยู่ตรง ในเมืองเลยครับในมุมอะตรงมุมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะ นี่นะครับขายอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ นะครับเดี๋ยวพาไปดู เอาเกิน <laughs> อ่ะนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะจุดที่ขายนะครับนี่ นะครับสำหรับเมืองพอนเทล่านะครับเดี๋ยวพาไปดูนี่นะครับ ราคา15เซนนีเท่านั้นเองนะครับ นะ15เซนนีถ้าเกิด OCDC ก็จะเหลือ11นะครับน้ำหนักแค่2เรียกได้ว่าพกได้อย่างเยอะเลยนะครับ นะผมพกมา300กว่าอันนะสบายๆครับกดทีนึงได้ HP 1,400 1,500 นะครับผมว่าโคตรดีเลยครับนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็น คอร์สที่เยี่ยมมากๆเลยครับ นะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ไปทำนะครับ นะถึงจะอยู่ได้แค่1เดือนแต่ผมเชื่อว่ามันทำให้เราแบบประหยัดค่ายาไปได้เยอะสำหรับคนที่แบบ เริ่มต้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าทำเถอะครับนะ โอเคนะครับยังไงก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด็ดๆแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ประจำนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดไลฟ์สด มาพูดคุยกันได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม